สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าทำมาม่าค่ะ มาม่า มาม่ารสผักนะคะ อร่อยนะคะ อืม กินมาม่ามาจน หกสิบกว่าแล้วค่ะ ของชอบเลยค่ะ แต่อย่าลืมใส่ผักนะคะ อืม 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 แซ่บหลาย ใส่ผักด้วยนะคะ ผักอะไรก็ได้ นะ ใส่ผักด้วยค่ะ อืม อืม อร่อยผักก็มีค่ะ ผัก เห็นไหมคะ ผัก อืม อืม สดน้ำสดน้ำ น้ำผักที่เราต้มอ่ะมีวิตามินเยอะนะคะ ผัก ผักอะไรก็ได้อยู่ในตู้เย็นนะใส่ไปเลยนะ อืม อืม